สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะ สวัสดีชีวิตดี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  รีฟรีจากเมืองเลอคัสประเทศฝรั่งเศสค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้คุณนะคะเคยมีปัญหาแบบ บ้างไหมเอ่ยนะคะ ปัญหา เรื่องความเครียดนะคะ วิตกกังวล วิตกกังวลนะคะ มีปัญหาเกี่ยวกับ สุขภาพร่างกายเกี่ยวกับกล้ามเนื้อนะคะต่างๆ วันนี้แกรนนี่มีเทคนิคนะคะดีๆเนาะในเวลาที่เราไปเที่ยว ชายทะเลมาฝากเพื่อนๆนั่นก็คือนะคะ นั่นก็คือการทำ grounding นั่นเองนะคะเนาะ grounding คืออะไร หลายๆคนอาจจะรู้เพื่อนหลายคนก็อาจจะไม่รู้ว่าการ grounding คืออะไร grounding นะคะก็คือการปรับสมดุล ร่างกายนะคะ การที่พวกเราอยู่กับมลภาวะต่างๆนะคะ ในโลกของเราอยู่ในยุคปัจจุบันรวมทั้งนี่เลยนะคะ โทรศัพท์เครื่องนี้เลยนะคะ คลื่นต่างๆที่นะคะเป็นพลังเขาเรียกว่าเป็นพลังที่มานะคะทำลายสุขภาพร่างกาย ของเรานะคะ แล้วก็ปัญหาที่ว่า เพื่อนๆทุกคนนะคะ มนุษย์ทุกคนสมัยนี้ไม่ค่อยได้เสพธรรมชาตินะคะ แต่ว่าเสพเนาะโทรศัพท์ เสพการงานเสพทุกอย่างนะคะ เนื่องจากเราต้องทำมาหากินเนาะจึงไม่ค่อยมีเวลาได้ ดูแลตัวเอง ดังนั้นการทำ grounding นะคะเพื่อนๆ สำคัญมากๆเนาะ ของทุกคนในยุคสมัยนี้ ซึ่งตอนนี้แกรนนี่ก็กำลังทำ grounding นั่นเองนะคะ ก็คือการ เดินนะคะ เดินสัมผัสกับ หาดทรายกับน้ำทะเลกับน้ำเรือนะคะ แล้วก็นอกจากได้ทำ grounding ใจ สงบนะคะเพราะเราอยู่กับ ธรรมชาติเนาะ เราก็ยังนะคะ ได้เขาเรียกว่า ประโยชน์เกี่ยวกับ ข้อมือข้อเท้านะคะ เกี่ยวกับกล้ามเนื้อเราด้วย นะนี่ก็คือข้อดีของ การทำ grounding นะคะทุกคน แล้วการทำ grounding จำเป็นต้อง ไปหาทะเลไหมคะแกรนนี่ค่ะไม่จำเป็นนะคะเพื่อนๆทุกคน การทำ grounding ก็คือการที่เรานะคะพาตัวเองออกไปอยู่กับธรรมช ติอยู่กับพื้นดินนะคะ พื้นดินซึ่ง สายพลังงานนะคะ ก็คือมีพระแม่ไกอาเป็นผู้ดูแลพื้นดินของเรานะคะ เราไปสัมผัสสายพลังงาน ปรับเปลี่ยนพลังงานให้ธรรมชาตินะคะ รักษา นี่ก็เป็นนะคะ เรียกว่าการบำบัดอย่างหนึ่งที่แควนนะคะเขาเรียกว่าหลังจากตรวจ โรค ให้กับผู้ป่วยแล้วครูก็จะแนะนำนะคะ ให้ผู้ป่วยที่มีปัญหาเนาะทางด้าน สภาวะจิตนะคะ ให้เอาตัวเองออกไปทำ grounding นะคะ ไปอยู่กับธรรมชาติ ไปโอบกอดต้นไม้ หรือว่าทำสมาธินะคะ โดยการนั่งอยู่บนพื้นดินก็ได้ค่ะ จะดีที่สุดเลยค่ะเพื่อนๆทุกคนถ้าเรามีโอกาส ไปน้ำทะเลบ้างนะคะ นี่ ว้าวนะเพื่อนๆทุกคนเนาะ น้ำทะเลที่นี่ ว้าว สวยงามมากๆเลย เพื่อนๆทุกคนถ่ายรูปสักแชะหน่อยเนาะ นะคะ นี่ก็คือนะคะ เวลาที่ครูแอนนี่นะคะ ไปท่องเที่ยวเนาะ ครูไม่ใช่ไปเที่ยวอย่างเดียว แต่ก็คือเป็นการนะคะ เรียนรู้ต่างๆนะคะ เรียนรู้วัฒนธรรมและประเพณีของชาติต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่นะคะ หรือว่าอาหารการกิน เนาะ ความสวยความงามต่างๆ วัฒนธรรมต่างๆค่ะ สบายสุดๆเลยนะคะ เพื่อนๆทุกคนค่ะ น้ำที่นี่ไม่ลึกนะเพื่อนๆ นี่น้ำที่นี่ไม่ลึก ตรงที่เราเห็นนะคะ โอ้น้ำไม่ลึกมาก เนาะแต่ถ้าเวลาน้ำทะเลขึ้นก็ ลึกพอได้เหมือนกันนะคะ อ้าวแล้วครูแอนนี่ค่ะ แล้ว grounding มันใช้เวลานานไหมคะ แล้วแต่นะคะ ยิ่งเรานานยิ่งดีนะคะ ยิ่งถ้าเราอยู่ชายหาดหรืออยู่ตามสวนสาธารณะนะคะ ไม่มีผู้คนมากมาย ไร้เสียงรบกวนยิ่งดี แต่ตอนนี้นะคะ เราไม่ได้ยินเสียงใคร เราได้ยินแต่เสียงหัวใจของเรานะคะเพื่อนๆ ได้ยินเสียงหัวใจของเรา ได้ยินแต่เสียงน้ำ ซัดซานะคะ เสียงน้ำ แม้ซัดคลื่นขึ้นมาอุ้ย น้ำใสๆ งดงามมากๆ ดื่มด่ำบรรยากาศไปกับครูแอนนี่กันนะคะ เพื่อนๆทุกคนเนาะ เราจะยืนนะคะ ยืนทำสมาธิก็ได้นะเพื่อนๆทุกคน นะคะ บางครั้งผู้คนที่มานะคะ มาพักผ่อนตามชายหาดแค่คิดว่ามาทะเลมาผ่อนคลายเนาะ แต่ถ้าวันนี้นะคะเพื่อนๆใช้เวลาเที่ยวให้เป็นนะคะ เที่ยวให้เป็นนะคะ เที่ยวไปกับสุขภาพร่างกายเนาะเพื่อนๆก็จะได้สุขภาพร่างกายที่ดีนะ แล้วถ้าเพื่อนๆเที่ยวให้เป็นนะคะ พร้อมกับสร้างรายได้ไปด้วยระหว่างท่องเที่ยวเพื่อนๆก็ยิ่งจะโชคดีสุดๆเนาะเพราะว่าเราก็เนี่ยแหละค่ะ กำไรไปใช้กำไรที่เราได้ค่ากินค่าอยู่ค่าเที่ยวนะคะเพื่อนๆทุกคน มันก็เหมือนกันเนาะ ส่วนวันนี้ถ้าเพื่อนๆทุกคนนะคะ ปรารถนาที่จะ มีโมเมนต์นะคะเหมือนครูแอนนี่แล้วก็ครอบครัวเนาะ เที่ยวเทรดทำกำไรไปทั่วโลกทุกที่ทุกทางนะคะ อยากเรียนรู้ สิ่งใหม่ๆก็ ทักครูแอนนี่มาได้นะคะเพื่อนๆ ครูแอนนี่ ความรู้ในทุกมิตินะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพร่างกายเนาะ ต่างๆแล้วก็ การสร้างธุรกิจต่างๆบนโลกออนไลน์โดยเฉพาะกับอาชีพเทรดเดอร์นะคะ ครูเนาะก็มี คอร์สดีๆนะคะ ไว้ส่งต่อเพื่อนๆทุกคนบนโลกใบนี้นะคะ ทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างประเทศนะคะ ทุกคน อ่ะ โอเคนะ เดี๋ยวเรามาทำ grounding ต่อนะคะ ทุกคนสัมผัสกับธรรมชาติ สีน้ำทะเลโอ้ยสวยมากค่ะทุกคนดูดิน้ำใสๆนะคะ ใสสุดๆเลย ว้าว งดงามสุดๆเพื่อนสวยไหมคะ ว้าวว้าวว้าว ว้าว สวยมากๆเลย โอเคนะคะ เพื่อนๆทุกคนค่ะ คลิปนี้แกรนนี่ก็ ขอ ปิดไว้เพียงแค่นี้แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย